งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครู จะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญ จะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที
นางสมหมาย ธีระวงศ์ภิญโญ ภูมิลำเนา ตำบลวังศาลา อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี สมรสกับนายสมชาย ธีระวงศ์ภิญโญ อาชีพรับราชการ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่วนตำบลท่ารหัส มีบุตรสองคน รับราชการกรมวิชาการเกษตร ตำแหน่งนักวิชาการโรคพืชปฏิบัติการ และบริษัทเทล่าไทย อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เริ่มรับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ สาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านเขานางสางหัว สปอ เลาขวัญ สปจ กาญจนบุรี ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนวัดคลองตัน สปอ อู่ทอง สปจ สุพรรณบุรี เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนวัดสวนแตง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตหนึ่ง เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดสวนแตง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตหนึ่ง อายุราชการ ยี่สิบหก ปี แปด เดือน
ความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน
เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ใครหนอ มาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสงคือน้ำแรงของครูทุกเขตคาม โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพริ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพริ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขเอ่ย
แพรวอันดวงแก้วแวววาวสดสีงามหลายหลากมากงามนิยม นิลการมุกดาบุษราคำคม น่าชม ว่างามเหมาะสมดี
เพชรน้ำหนึ่ง งามซึ้งถึงเป็นยอดมณี ผ่อง แผ้วสดสี เพชรดี มีหนึ่งในร้อยดวง ความดี คนเรานี่ดีได้ ดีน้ำใจที่ให้แก่คนทั้งปวง อภัย รู้แต่ให้ไปไม่หวง เจ็บสวงดวงใจให้รู้ทน รู้กลืนกล้ำ เลิศ
การเป็นครูที่ดีไม่ใช่ที่คำชม
ยอดคน
แต่อยู่ที่เราตั้งใจสอนเด็กต่างหาก
ชอบต่อ
ตลอดระยะเวลาการเป็นครูไม่เคยสบาย
ร้อยคน
ต้องเหนื่อย ต้องลำบาก
มีหนึ่งเท่านั้น
ต้องอดทน แต่สุดท้าย เราภูมิใจที่ได้เป็นครูสอนเด็กให้เป็นคนดี